มัดมันมัดคลื่น เอา เอาโชว์คนข้างหลังบ้างโชว์คนข้างหลังบ้าง เอาโชว์โชว์ลีลาโชว์ท่า มัดมันมัดคลื่น เอาเสื้อแดงมาอีกคนแล้ว เอาโอ้ติปเยอะมากเลยนี่ เดี๋ยวแกมาเล่นด้วยแกมาเล่นด้วย สามคนเลยก็ได้ไหม โอ้ติปเยอะติปเยอะมากเลย
แม่ชง เดี๋ยวมันโยนไอ้รูปไปกับหมู เดี๋ยวมันโยนไอ้ช่องไปหมดเอง รถพุ่งไปในตัว